ชิโนตรังร้านอาหารสุขภาพขึ้นชื่อของเมืองตรัง ปรับเปลี่ยนเมนูทะเลสดๆ เพิ่มเติมนอกเหนือจากเนื้อปลา โดยเฉพาะปลากระพงที่ยอดฮิตอยู่แล้ว มาเพิ่มกุ้งและปู เพื่อให้หลากหลายและอร่อยโดยไม่ใส่ผงชูรส ร้านชิโนตรังตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด บนถนนราชดำเนิน หรือตั้งอยู่เลยตลาดสดเทศบาลนครตรังไปทางแยกท่ากลางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องเมนูสุขภาพจากอาหารทะเลสดๆ โดยเฉพาะปลากระพงที่สั่งตรงสดๆมาจากท้องทะเล ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย เพื่อนำมาปรุงเป็นเมนูขึ้นชื่ออาทิ บะหมี่เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลาลวกจิ้ม หรือข้าวต้มปลากระพง ได้ปรับเปลี่ยนเมนูเพิ่มเติมให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อเอาใจลูกค้า ทั้งขาประจำและขาจรที่แวะมาชิมเมนูต่างๆกันอย่างต่อเนื่อง เพราะต่างติดใจรสชาติแบบกลมกล่อม โดยไม่ใส่ผงชูรส ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวปลาลุยสวน เกี๊ยวปลาลวกจิ้ม ลวกจิ้มปลากระพง เกาเหลาเกี๊ยวปลา บะหมี่แห้งลูกชิ้นปลา กระเพาะปลาน้ำแดง ใส่เนื้อปู สลัดปลากระพง สลัดกุ้งกรอบ ข้าวต้มกุ้ง หรืออื่นๆอีกมากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูเด็ดๆ ใหม่ๆ ที่ทางร้านนำอาหารทะเลสดๆมาปรุง ด้วยรสชาติสูตรจีนฮกเกี้ยน เพื่อเอาลูกค้าสายสุขภาพที่มีการบอกกันแบบปากต่อปากว่า อร่อยสุดๆ จนบางครั้งถึงกับทำไม่ทันตามออเดอร์ โดยจะมีราคาขายเริ่มต้นที่ชามละ หกสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งถือว่าไม่แพง เมื่อเทียบกับคุณภาพของอาหารแต่ละเมนูที่ได้ชิม ด้านคุณเก๋เจ้าของร้านชิโนตรังบอกว่า ก่อนหน้านี้ตนเองเคยทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง และได้ออกมาเปิดร้านอาหารเมื่อต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแรกๆจะมีข้าวต้มปลากระพง เป็นเมนูหลัก รวมทั้งบะหมี่เกี๊ยวปลาและเกี๊ยวปลาลวกจิ้ม ปรากฏว่ามีผลตอบรับดีเกินคาดหมาย และไม่คิดว่าลูกค้าจะให้ความสนใจมากมายขนาดนี้ ตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีที่ผ่านมา จึงได้พยายามพัฒนาเมนูให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยการนำกุ้งและปูมาปรุง เพื่อเอาใจกลุ่มลูกค้าที่ชอบอาหารทะเลที่สดๆและหลากหลาย นอกจากนั้นยังปรับแต่งร้านทั้งภายในและภายนอกให้มีสีสันและดูสดใส เพื่อสร้างบรรยากาศให้น่าทานอาหารมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะบริเวณข้างร้านที่เป็นแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีส ด้วยการผสมผสานสถาปัตยกรรม ระหว่างตะวันออกกับตะวันตกอย่างลงตัว จนสามารถใช้เป็นจุดนัดพบเพื่อบันทึกภาพความสวยงามอย่างประทับใจ อีกทั้งยังมีภาพวาดสามมิติบนฝาผนังตึก ซึ่งทางสโมสรโรตารี่ตรังได้จัดทำขึ้นในโอกาสฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเมืองทับเที่ยง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงเหมาะสำหรับการมาถ่ายรูป หรือโพสท่าสุดเก๋ไว้เป็นที่ระลึก สำหรับร้านชิโนตรังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สนใจสอบถามข้อมูลได้ทางเพจหรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สอง หก ห้า ค่ะ
เด่น ของเมนูที่ร้านของเราเนี่ย มีอะไรบ้าง
จุดเด่นของที่ร้านหลักๆก็จะเป็นพวกเมนูข้าวต้มปลาค่ะแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวบวกปลาหมี่สวบปลากระพงเกี๊ยวปลาลุยสวนเกี๊ยวลวกจิ้มแล้วก็เมนูที่เป็นแบบ สุขภาพเกือบทั้งหมดอะค่ะ
วัตถุดิบที่เรานำมาผลิตเนี่ยเราเอามาจากที่ไหนครับ
ส่วนมากก็จะเป็น แม่ค้าที่เขาไปรับมาจากเกาะหรือไม่ก็ มาจากฝั่งอ่าวไทยอะค่ะเนื้อปลากระพง
ลูกค้าที่มาทานแล้วนี่มีการพูดถึงเมนูต่างๆที่เรานำมาบริการเป็นไง
ก็เขาจะบอกว่าวัตถุดิบที่ร้านสดใหม่แล้วก็สะอาดเพราะว่า ทำขายวันต่อวันนะพี่
ร้านนี้เปิดตรงนี้มานานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณเกือบสี่ปีแล้วค่ะพี่เริ่ม
ไอเดียในการที่จะมาทำร้านลักษณะแบบนี้เนี่ยมีไอเดีย
เอ่อเดิมอ่ะเริ่มแรกอ่ะก็คือเหมือนว่าที่บ้านอ่ะพ่อกับแม่ป่วยแล้วก็เราอ่ะหาทานแบบของพวกนี้แล้วก็เออเหมือนว่ามันยังไม่ ไม่สุขภาพจริงๆยังมีปรุงแต่งปรุงรสอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบแล้วเดิมอาม่าเขามีอาชีพแบบค้าขายอยู่ด้วยก็เลยมาแบบ ประยุกต์กันหรือว่าบวกกันเนี่ยค่ะ
ตอนนี้มีการปรับปรุงเมนูเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็มีค่ะตอนนี้มี สามสี่ เมนูเพิ่มขึ้นมาค่ะก็เป็นพวกบะหมี่ปูข้าวต้มจักรพรรดิเพิ่มมาเพิ่มมาก็เป็นข้าวต้มจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นพวกแบบรวมทะเลทั้งหมด ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นไงครับ
ก็ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะก็ส่วนมากลูกค้ากลุ่มจังหวัดตรังอ่ะเขาจะเน้นสุขภาพแล้ว ลูกค้าส่วนหลักของที่ร้านก็จะเป็นพวกแบบ คนจีนๆอะไรประมาณนี้ค่ะที่ชอบแบบรสอาหารรสชาติไม่ปรุงแต่ง
ทีวีตรังสตอรี่ รายงาน